สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะพาให้ทุกคนมาดูการทดสอบสายคาดอกนะครับ สายคาดอกตัวนี้มัน เราเอาคาดไว้ที่อกของเราเนี่ยนะครับ แล้วก็ สามารถติดกล้อง ที่หน้าอกได้นะครับ จะเป็นกล้องมือถือหรือว่าเป็นพวกกล้อง GoPro ก็ได้นะครับ พูดง่ายๆคือพอเราเอาติดไว้ที่หน้าอกแล้วเนี่ย มือสองข้างเราก็ไม่ต้องถือกล้องตลอดเวลาแล้วนะครับ มือเราก็จะเป็นอิสระนะครับ เนี่ยครับเนี่ยผมกำลังติดกล้องอยู่นะครับ เราสามารถใช้ตอนขี่จักรยาน หรือว่าถ่ายขี่มอเตอร์ไซค์เพื่อถ่ายคลิปวิดีโอก็ได้นะครับ สะดวกดีครับแบบนี้ แต่วันนี้ผมจะมาลองทดสอบติดแล้วก็ลองเดินแถวบ้านดูนะครับ ทีนี้ผมก็ล็อกแน่นหนาและปรับมุมก้มเงยตามที่ชอบแล้วนะครับ ทีนี้แหละ โอเคครับ ผมเปิดบันทึกแล้วนะ ทีนี้เราก็เริ่ม เดินแถวบ้านดูนะครับ และเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าภาพที่ออกมานั้นเนี่ย เป็นที่น่าประทับใจขนาดไหนนะครับ จริงๆผมก็เดินด้วยความเร็วปกติธรรมดานะครับ นี่ผมเร่งความเร็วเอา นี่แหละครับ นี่คือภาพที่ได้จากกล้องที่เราบันทึกไว้เมื่อตะกี้นะครับ กล้องมือถือ ภาพมันจะสั่นนะครับ สั่นตามจังหวะการก้าวเดินของขาเรา เพราะว่ากล้องมือถือเนี่ยเขาไม่มีระบบกันสั่นภายในตัวนะครับ ภาพมันก็เลยจะออกมาเป็นประมาณนี้ครับ ดูแล้วน่าปวดหัว น่าเวียนหัวนะครับ เสร็จจากการทดสอบรอบแรกไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเอากล้องตัวนี้ออกก่อน เดี๋ยวผมจะทดสอบอีกรอบนะครับ ครั้งที่ 2 โดยที่ผมจะใช้กล้องตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือ DJI POCKET2 เป็นกล้องที่เป็นกล้องเลยนะครับ เป็นกล้องโดยเฉพาะเลย ไม่ใช่ว่ากล้องที่ไปอยู่ในมือถือเหมือนเมื่อกี้นะครับ ตัว DJI เนี่ย เขาข้อดีของเขาคือมีระบบกันสั่นภายในตัวเขาเลยนะครับ อัตโนมัติเลย พอผมเริ่มเปิดเดินถ่ายเนี่ยกันสั่นมันก็จะทำงานเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภาพเปรียบเทียบกันนะครับ ตอนนี้ผมบันทึกแล้วนะ แล้วก็เริ่มเดินแล้ว เดินเหมือนรอบแรกเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ากล้องที่มีระบบกันสั่น กับตัวกล้องมือถือเมื่อกี้ที่ไม่มีกันสั่นนะครับ ภาพจะ แตกต่างกันอย่างไรนะครับ ไม่เดินไปไหนไกลครับ เดินแถวบ้านนี่แหละครับ เดินไปไกลเดี๋ยวหลง ผมเดินเสร็จแล้ว ทีนี้เดี๋ยวเราก็มาดูภาพจากตัว DJI กันนะครับ นี่เป็นตัวที่มีกันสั่นภายในตัวนะครับ เห็นไหมครับ ภาพจะนิ่งกว่านะครับ ไม่สั่น ไม่ดูแล้วมันสบายตากว่านะครับ ไม่ปวดหัวด้วย มันก็อาจจะมีโยกบ้างตามจังหวะเดินของเรานะครับ แต่ว่าก็ยังถือว่า ดีกว่า ไอตัวกล้องมือถือรอบแรกนะครับ ตัวนี้ภาพจะดูนิ่งกว่า อันนี้ผมไปก้มหน้ากล้องมันลงพื้นเยอะไปหน่อยนะครับ มันเลยติดพื้นเยอะไปหน่อย นี่คนเขาก็มองแล้วครับไอ้คนนี้ทำอะไร เดินไปเดินมาหลายรอบ ทำบ้าอะไรหรือ ใช้ได้นะครับ ใช้ได้ ภาพดูสบายตา ถ้าเพื่อนๆสนใจไอตัวที่คาดอกแบบนี้นะครับ ก็สั่งซื้อจาก Lazada หรือว่า Shopee ดูได้นะครับ ผมซื้อมาไม่ถึง100 บาทนะ 80 กว่าบาทนะ ถ้าที่ผมจำได้นะ 89 หรือไงนี่แหละ ใช้ดีอยู่ครับ ใช้ดีอยู่ แล้วก็วันนี้ก็เสร็จสิ้นการทดสอบแล้วนะครับ ผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ